หลวงปู่สังวาลท่านรู้อนาคตรู้ท่านบอกอยากรู้อนาคตรู้อดีต ทำสมาธิจะรู้จิตสงบแล้วมันจะรู้อดีตอดีตมาจากไหนเป็นใครมาจากไหน มาจากวัวจากควายจากช้างมา มาเกิดเนี่ยในชาติเนี้ยเรามาจากไหนเราจะรู้ ถ้านั่งสมาธิสงบจิตสงบเป็นฌานเมื่อไหร่เราจะระลึกชาติได้ ได้ทุกคน แม่อาตมาก็ระลึกชาติได้เป็นแม่ชี ระลึกชาติให้อาตมาฟัง อาตมายังนึกอยู่ทุกวันว่าอาตมาอนาคตจะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ แต่อัมพฤกษ์ก็เป็นมารอบนึงแหละ ยังห่วงว่ามันจะเป็นอัมพาตกลัวเป็นภาระคนอื่น พอแม่ไปตีม้าเดินไม่ได้เป็นง่อย แกมาระลึกชาติให้ฟังเพราะแม่อาตมาเป็นง่อยตั้งแต่อาตมาได้ควบกว่าๆก็คงมีกรรมร่วมกัน อาตมาก็มาเป็นอัมพฤกษ์แต่ตอนจะตายเขานอนตูดเน่าไม่ได้ไปห้าหม้อแกทนทำสมาธิสมาธิเกิด ทำฌานได้ แกระลึกชาติให้ฟังก่อนตาย แม่ที่เดินไม่ได้ไม่ได้ไม่มีใครทำหรอก เมื่อชาติที่แล้วแม่ไปตีม้าไว้ เป็นง่อยม้าเป็นง่อยแม่เลยเป็นง่อย ทีนี้มันก็ต้องมีส่วนร่วมอย่างลูกเนี่ยลูกหลานลูกบริวารเนี่ยมันจะต้องมีส่วนร่วมคนมาเกิดร่วมกันต้องมีกรรมร่วมกันมาเขาเรียกพันธุกรรม เนี่ยกรรมใดกรรมหนึ่งเมื่อคนเป็นเบาหวานเนี่ยแม่เป็นเบาหวานเดี๋ยวลูกก็ต้องมีเป็นเบาหวานแต่ก็ไม่เป็นทุกคน บางคนก็ไม่เป็น ลูกท้องเดียวกันห้าคนเป็นเบาหวานสี่ไม่เป็นคน เขาทำกรรมร่วมกัน อาตมาก็คิดว่าเนี่ยมันจะเป็นกรรมร่วมกัน อย่างหลวงปู่สังวาลท่านก็ทำไว้ให้ท่านก็บอก เมื่อก่อนท่านเป็นช้างช้างที่อยู่ในโบสถ์แก้วนะที่เห็นอยู่นะอดีตชาติของหลวงปู่สังวาล ท่านเป็นช้าง ชื่อตเวตชาติเป็นช้างแผ่นดินนี่แหละ ช้างเมืองไทยนี่แหละ ช้างออกรบ ท่านทำให้ดู ท่านบอกต่อไปเนี่ยให้ดู บ้านเมือง ดูในโลกนี่มันจะเปลี่ยน ที่เน่าจะกลายเป็นที่ร้อน ที่ร้อนมันจะกลายเป็นที่เน่า อาตมาก็ดูมาสองสามปีแหละ ดูมาดูมาเห็นเมื่อปีห้าแปดประมาณห้าสิบแปดเห็นหิมะมันตกประเทศอียิปต์ ตก ไอ้ทะเลทรายข้าวโพนหมด มาปีนี้เมื่อเดือนธันวา หิมะตกอยู่ประเทศเนี่ยเดือนมกราที่แล้วเนี่ย ตกอยู่ที่ประเทศอัฟกานิสถานปากีสถานตกข้าวโพนหมดในทะเลทราย จากที่ร้อนๆเนี่ยอียิปต์ร้อนจะตายกลายเป็นที่เน่าหิมะลงหลวงปู่สังวาลบอกให้ดูให้ดี ภัยกำลังจะมาถึง ลูกเห็บลูกมันจะโตน้ำแข็งจะตกมันของฟ้าลูกใหญ่ๆเห็นที่จังหวัด จังหวัดเลย เมื่อเดือนนี้เนี่ยเมื่อต้นเดือนเมื่อหิมะไอ้เนี่ยลูกเห็บมันตก ก้อนเท้าลูกไข่ไก่เบอร์ซูน เต็มเลยชาวบ้านเขากวาดมากองไว้หยิบมากองกองมีแต่ ลูกเห็บทั้งนั้นเลยท่านบอกต่อไปมันจะตกใส่หัวคน จะหิมะมันจะตกใส่เนี่ยลูกเห็บมันจะตกใส่คนตาย ก็ดูหลังคาหูพรุนหมดเลย หลังคาทั้งคาซี่เนี่ยแตกหมดเลยแล้วขนาดหลังคากระเบื้องทะลุพรุนหมดเลย เนี่ยอำเภออะไรไม่รู้ จำไม่ได้ เมื่อไม่กี่วันนี่แหละ หิมะมันตกไอ้เนี่ย ลูกเห็บเนี่ยท่านบอกมันจะเปลี่ยนมันจะโดนมากขึ้น แล้วคนมันจะทำบาปมากขึ้น ท่านบอกว่า ให้ทำบุญเยอะๆคนมีบุญเท่านั้นจะรอดจากภัยพิบัติ ภัยพิบัติมันจะเกิดจากบ้านเราเกิดทั่วโลก เกิดหมด พอมันเกิดมาจากคนนั้นบอกคนนะถ้ายิ่งใจบาปหยาบช้ามาก ภัยพิบัติจะมาก ลูกเห็บเนี่ยปีนี้มันเป็นโดนเป็นพันแล้ว เมื่อต้องตะวันโดนไปแล้วพันกว่าลั่ง ภาคอีสาน บ้านพังพันกว่าลั่ง แล้วมาเที่ยวที่แล้วกี่ร้อยลั่งไม่รู้ มันจะมากขึ้นให้ดูไปมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยจะทวีไปเรื่อยลมจะแรงมากฝนจะตกมากขึ้นลมจะลมพัดบ้านพังมากขึ้นท่านบอกว่าโลกมันจะเปลี่ยนโลกมันที่เขาบอกโลกร้อนโลกร้อนนั่นแหละคนมันใจร้อนมันเลยทำโลกร้อน ทำอะไรที่มันเป็นภัยแต่โลกเรา เพราะมาจากใจมนุษย์ มันคิดอะไรที่ร้อนๆทั้งนั้น ก็เลยพ้นมันก็พวงมันก็ออกมาก็กลายเป็นกรรมท่านบอกเป็นกรรมของคนคนเกิดในยุคนี้ต้องทำใจเดี๋ยวยุคหน้ามากระสั้นยีต้องทำใจยิ่งช้าไปช้าไปศาสนายิ่งห่างคนเท่าไหร่คนจะช้ำใจมากขึ้นมากขึ้นภัยพิบัติจะมากขึ้นเพราะคนทุกวันนี้มันเบียดเบียนศาสนาด้วยนะ ท่านบอกเทวดาไม่ยอม คนไม่ยอมแต่เทวดาไม่ยอม เทวดาเนี่ยเขารักษาศาสนาอยู่นะ คนเบียดเบียนมาก ดูแค่ไม่ต้องวิทยุธรรมะเนี่ยเปิดยาก ยากเย็นแสนเข็ญ วิทยุสังฆทานยังดับอยู่เป็นสิบสิบสถานีสิบกว่าสถานีเขาไม่ให้เปิด คือกฎหมายไม่มีช่วยศาสนาเขาไม่ช่วยเลยเขามองว่าทางวัดเป็นผลประโยชน์หมด ห้าผลประโยชน์เขาวัด เขามองกันอย่างนั้นก็เลยทำ เอามาใส่ตะกร้าเดียวกันขย้ำรวมกันหมดเลย วิทยุ ไอ้ที่มันโฆษณายาเยอะห้าอะไรนะ ปล่อยเป็นหมื่นๆวัด ศาสนาปล่อยห้าร้อยวัด คอยตามกำจัดอยู่ ต่อไปก็จะหมดไป <coughs> เพราะว่าสิ่งพวกนี้แหละมันจะมาบั่นทอนหลวงปู่สังวาลบอกให้ระวังให้ดี ท่านสร้างอาตมาไว้ ถ้าเกิดสงครามพระให้เจียมตัวให้ดี สงครามพระเกิดนะให้ดูให้ดี สงครามสงบระวังให้ดี พอท่านบอกไว้ บอกว่า บอกเมื่อปีสามพศสองพันร้อยสามสิบเก้า บอกอาตมาว่าน้ำจะท่วม ภาคใต้ น้ำทะเลมันจะดูดคนไปให้ปลากิน มาปีสี่เจ็ด นั่นก็ไม่เชื่อมาฟังก็ฟังเฉยๆ ก็ไม่ได้เชื่ออะไร ปีสี่เจ็ดหลวงปู่สังวาลสิ้นวันที่สองมิถุนาปีสี่เจ็ด พอธันวาปีสี่เจ็ด เกิดสึนามิภาคใต้มันดูดคนลงทะเลไปดำหมดเลย ดูในคลิปอ่ะจะเห็นเลยดำหมดเลยนั่นหลวงปู่สังวาลบอกไว้ก่อนแล้ว ท่านบอกตายเยอะคนตายเยอะ แต่ไม่เท่ากรุงเทพ กรุงเทพตายยังเบื่อปลา ท่านบอกเคยเห็นกับเบื่อปลาในสระไหม กรุงเทพจะตายยังเบื่อปลา เทวดาเขาไม่ยอม คนทำบาปมาก ท่านบอกเดี๋ยวเกิดสงครามพระมันจะมันจะทิ้งทวนเลยสงครามพระจะทิ้งทวนเลย สงครามพระเกิดเมื่อไหร่กรุงเทพนับถอยหลังได้เลย ไม่นาน พอสงครามพระทั้งงบท่านบอกน้ำจะท่วมกรุงเทพ ฝนจะตกหนักเจ็ดวันเจ็ดคืน หลังจากสงครามพระจบ ฝนจะตกหนัก ตกมั่งเบามั่งแรงมั่งเจ็ดวันเจ็ดคืน ท่านบอกให้นี่ไป นี่วันที่เจ็ดยังนี่ทัน ดวงอาทิตย์จะไม่เห็นเลยเจ็ดวันเจ็ดคืน เราจะไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย ในระยะนั้น ที่ฝนตกนะ สามสี่คืนก็ไปเถอะ อย่างช้าก็ห้าคืนก็ไปทัน ท่านบอกออกจากวัดออกจากบ้านไปเติมน้ำมันให้เต็ม ไฟจะดับเจ็ดวันเจ็ดคืน พอถึงวันนั้นรถไม่พร้อมที่จะออกแล้วถ้ารถไม่เติมน้ำมันมาไปไหนไม่ได้เลยมีรถก็เหมือนมีซากกระเบือทำอะไรไม่ได้เลย ซากกระเบือยังตำพริกได้ มีรถทำอะไรไม่ได้เลยน้ำมันไม่มี คิดดู มาคิดเอาเองนะถ้าไฟดับน้ำมันมันก็ไม่มีปั๊มมันจะที่ไหนเอาไฟที่ไหนมาเปิด ก็คิดเอาแต่ท่านพูดไว้อย่างนั้นก็คือเตือนไว้ก่อน เราก็เตือนไว้นี่ก็อาตมาพูดให้ฟังไม่ใช่ไว้ปลูกกระดมนะคือเตือนโยมไว้ให้จับตาดูที่อาตมาพูดไว้ สงครามพระสงบ เมื่อไรไม่รู้มันเกิดหรือยังก็ไม่รู้ สงครามสงบแล้วก็ให้ ระวังถ้าฝนตกยันเจ็ดวันเจ็ดคืนไฟดับท้องฟ้าไม่มีดวงอาทิตย์ขึ้นท่านบอกนี่วันที่เจ็ดก็ทัน น้ำท่วมหมด มาล้างหมดเลย นู่นวัดทุ่งชี้ให้อาตมาดู เกือบรอดไฟเนี่ย น้ำอ่ะ สุพรรณนะอำเภอซ้ำชุกนะท่านตีบอก เนี่ยต่อไปน้ำอยู่แค่นี้ท่านทำเรือไปลำบอกต่อไปเรือลำเนี้ยถ้าคนวัดน้องบางนาคเขาเรียกบ้านน้องบางนาคคนน้องบางนาคไม่ไม่อยู่บนเรือตายหมด ให้เราก็ ไม่เข้าใจวันที่ท่านพูดน่ะคือเดินไปด้วยกัน พาท่านไปดู ที่สร้างไอ้ ปั้นอิฐบล็อกกัน แต่ท่านจะทำอิฐล้อมกำแพงวัด ท่านบอกอาตมาว่า จะทำอิฐไปห้าที่ก็เลยพาท่านไปกลับมาก็เดินตามกันมาอาตมาเดินหน้าหลวงปู่ทั้งวันเดินตามตูด อยู่ๆท่านพูดมาจากข้างล่างคำนึง นี่ต่อไปน้ำท่วมแค่กาบเรือเนี่ย ถ้าใครเคยไปวัดทุ่งจะเห็นกาบเรือสูงประมาณสักสี่เมตรประมาณนั้น เราก็นึกเอ๊ะสงสัยเขื่อนพัง คิดนะแต่ไม่พูด ก็ยืนคิดกำลังจะทอดรองเท้ายืนอยู่นะแต่หลวงปู่ทั้งวันก็อยู่ข้างล่างเราก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คิดตามหลวงปู่ทั้งวันก็คิดว่า ถ้าเขื่อนพังน้ำคงท่วม ถ้าไม่พังก็ไม่ท่วม มันจะเอาที่ไหนมาท่วมน้ำท่วมระดับนี้ ถ้าเขื่อนพังอย่างเดียวคือเขื่อนมันอยู่ด้านช้างอำเภอด้านช้างเขาเรียกโครงการกระเซี่ยวเขื่อนกระเซี่ยว พังท่วม พอเราคิดจบถ้าพังก็ท่วมไม่พังไม่ท่วมเราตัดตัดบทแบบเนี้ย พอเราเลิกคิดปุ๊บ ท่านพูดส่วนมาเรือลำนี้ต้องไปลอยในทะเล คนที่เนี้ยในเรือลำนี้เราทำไว้ช่วยคนนวนาค ถึงวันนั้นถ้าไม่มีมาอยู่นี่ตายหมดคนที่เนี้ยตายหมด ถ้ามาอยู่ที่เนี้ยจะรอด กินข้าวเรือมาใส่ท้ายเรือไว้ถึงวันนั้นแล้วไม่มีอะไรเลยถ้าไม่มีเขาตากตายอย่างเดียว ไม่มีอะไรกิน น้ำท่วมหมด ยังว่าคิดแล้วกันเนี่ย วัดทุ่งอยู่อำเภอซ้ำชุกเนี่ยสูงสี่เมตรที่นี่มันจะสูงเท่าไหร่ นู่นน่ะวัดทุ่งทางบ้านอาตมานะ อาตมาฟังก็เฉยๆไม่ได้คิดหรอกนี่มาเริ่มคิดตอนที่น้ำท่วมภาคใต้อาตมาคิดเอ้าหลวงปู่สังวาลพูดเรื่องจริงเนี่ย แล้วก็มาเห็นเนี่ยนะหิมะตกประเทศอียิปต์เนี่ย เนี่ยเห็นนี่มาตกปีนี้มาตก ประเทศปากีสถานอัฟกานิสถานเนี่ยตกทะเลทรายมีแต่หิมะล้วนๆเลย อาตมาคิดนะ แต่สงครามพระมันเกิดหรือยังเราก็ไม่รู้ มันเงียบๆอยู่ อาจจะไม่เกิดแล้วมันเกิดบางแล้วเราไม่รู้ แล้วมันจะพัฒนาไปถึงเมื่อไหร่ จับตาดูปีหกหนึ่ง ไม่ใช่น้ำท่วมอ่ะสงครามพระจะเกิดหรือไม่เกิด มาตราที่สี่หมดเมื่อไหร่อาตมาว่าจะเกิดถ้าไม่เกิดก็ต้องจบกันไป เพราะว่ามันทะเลาะกัน มันเสื่อมเต็มที่พูดทั้งว่ามันเสื่อม คนมัน เห็นเงินเป็นใหญ่ เห็นเงินเนื้อทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ต้องตายท่านบอกคนมีบุญเท่านั้นที่จะรอด และใครจะมีบุญท่านบอกจะสวดมนต์ภาวนาไว้จะรอดตาย โยมอยู่บ้านโยมก็สวดมนต์ภาวนาไว้คนที่รอดตายมันมีปาฏิหาริย์มาช่วยบุญเนี่ยเวลามันมาช่วยเราเนี่ย ดูน้ำท่วมสึนามิที่ภาคใต้ดูที่อยู่กรุงเทพไปให้น้ำท่วมตายอยู่ที่นู่น นะบ้านอยู่เนี่ย ไปให้น้ำทะเลท่วมตายอยู่นู่นเกาะพีพีนู่น ทำไมถึงไปนู่นก็บาปมันพาไปกรรมมันมีมันไป ให้ร้อนอกร้อนใจพากันไปเนี่ย เนี่ยคนไม่ตายเนี่ยนะ มันก็ไม่ไป ถึงไปมันก็ไม่ลงจากตึกอยู่บนตึกยังไม่ทันลงมันท่วมก่อน ที่รอดๆนั่นนะปาฏิหาริย์บุญมันช่วย งานนี้เหมือนกันถ้าบุญช่วยจะรอด ฉันบอกต้องมีบุญสวดมนต์ภาวนาไว้จะรอดตาย มันเกิดไม่เกิดไม่รู้หรอกก็ดูไปแล้วกัน ถ้ามี สงครามพระโยมก็เริ่ม ขยับขยาย ถ้าไม่เกิดก็ฟังก็ ปล่อยทิ้งไป ก็เอาไว้คิดอาตมาพูดให้คิดไม่ใช่ว่าพูดปลุกระดมให้ไปคือดูไปเรื่อยๆถ้ามันเกิดอย่างที่บอกแล้วก็ไป เตรียมตัวไป ท่านบอกที่นี่อยู่ไม่ได้นู่นเขาใหญ่เท่านั้นที่จะรอดตาย ปากช่องนู่น ชายทะเลอยู่นู่นสระบุรีนู่น ทะเลขึ้นไปยันนู่นสระบุรีนู่น อาตมาคิดเอานะก็คงจะเกิดสึนามิในอ่าวไทยเนี่ย แต่มันจะเกิดไม่เกิดมันเราคิดเองคิดเฉยๆเราก็ไม่การันตีหรอก มันจะเกิดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่กรรมใครก็กรรมของมัน สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม กรรมห้ามไม่ได้มันทำอะไรมันต้องเกิด ครูบาอาจารย์อยู่เนี่ยก็เดี๋ยวก็จะมีงาน บูชาครูเนี่ยพ่อตาน้องท่านก็ตั้งไว้ให้บูชาครูครูบาอาจารย์จะไปดูถูก เราต้องเคารพบูชา ครูบาอาจารย์พ่อแม่เนี่ยเราต้องบูชาบูชาควรคนที่ควรบูชา เราต้องบูชาผู้มีพระคุณต่อเรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีบุญคุณกับเราเราก็บูชา ไม่สบายก็มาเอายากินที่วัดนะ เขาก็มีแจกฟรีที่วัดเนี่ยแจกฟรี บูตั้งวันท่าน ทำมาก่อนพ่อน้องท่านทำตาม การให้ผู้ให้เป็นผู้รวย อย่างน้อยก็รวยที่ใจเรา แล้วมันจะพาเราไปที่รวยเอง คนจะจนทำไงก็จน ถ้าไม่ทำบุญนะคิดว่ามันจะรวยไปตลอดปีตลอดชาติ เดี๋ยวตายมันก็เป็นคนจนเงินทองไม่ได้ไปไหน อยู่ในธนาคารนั่นแหละตายแล้วเขาก็ไม่ได้ยัดใส่ปากใส่อะไรให้เราไปหรอก โบราณยังยัดให้บาทหนึ่งสมัยนี้ไม่มีเขาไม่ให้ ตายแล้วตายเลย เอาพระมาสวดเจ็ดวันก็เผาเลย บางคนก็สามวัน ตายก็ไม่ได้อะไรก็ เราก็ดูว่าเราจะเอาอะไรไปมันต้องเอาไปก่อนเอาติดใจเราไปสิ่งพวกนี้เอาติดใจเราถึงจะได้ไปถ้าติดกายไม่ได้ไป เพราะมันคล่องหยาบ จิตเราเป็นข้องละเอียดมันต้องเอาข้องละเอียดติดไป เงินทองเนี่ยมันต้องเป็นละเอียดไปก็คือ ทำไปทำบุญไปให้มันติดใจไปติดใจเรามีเงินเราทำไปเท่านั้นเท่านี้เราเคยทอดพระป่าเคยให้ทานเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันติดใจมันจะบันทึกไว้ในใจเรา ไปเปลี่ยนร่างใหม่มันก็จะพาเราไปเพราะ มันอยู่เหมือนคอมพิวเตอร์มันก็ติดเราไป ติดตามตัวตลอดไปไหนมันก็ไปด้วย นี่คือความดีที่เรามีเราก็เอาไปทำแล้วก็ได้ทุกคน ไม่ทำก็ไม่ได้ เจ็บป่วยก็มาให้ยารักษา หลวงพ่อก็ให้ฟรี ที่วัดก็ไม่ได้เรียกเงินเรียกทองอะไร เราจะทำบุญก็ทำ เราไม่มีเราก็ไม่ทำหรือเราอยากจะช่วยคนให้อยู่ยืน ทำยังไงได้งั้นเพราะอาตมาเนี่ยอยู่ยืนช่วยคน ทำยาให้ฟรีหมด ใครเจ็บใครป่วยเนี่ยไปทำให้กินไม่เคยเก็บเงินใครเลย ไม่เอาเลย เอาแต่ค่าครูหกสลึง ยามอง เก็บ ไปห้าเก็บมาตั้งเป็นครึ่งครึ่งวัน ได้หกสลึง เป็นค่าครูเอาไว้ไหว้ครู คนโบราณนะเขาทำอย่างนั้นอายุยืนพ่ออาตมาเนี่ยอยู่ตั้งเก้าสิบปี ตระกูลเนี่ยอายุยืน พี่สาวแม่อาตมาอยู่เก้าสิบสองปี แม่อาตมาเจ็ดสิบแปดปี แกก็ตาย พ่อเก้าสิบปีพ่อนี่จะตายไล่ห้นตายไปแล้วก็ฟื้นมาอีก บุญทำให้อายุยืน คนตายแล้วมันต้องไปขึ้นศาล ตาม บุญปนบาปต้องไปขึ้นศาล เพราะพ่ออาตมาก็ไปขึ้นศาลมาคนก็มาศาลตัดสินไม่ใช่ศาลบ้านเรามันเป็นศาลนู้นที่ยมทูตยมบาลเขาอยู่นู่น ท้าวจตุโลกบาลเขาอยู่นู่น ไปขึ้นศาลนู่นตายเนี่ยบาปหรือบุญจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกหรือจะไปเป็นสัตว์ ถ้ามันยังไม่มานะเขาต้องไปตัดสิน อย่างใดอย่างหนึ่งมาก็ไปอย่างนั้น ถ้าเทวดามาเขาก็มารับเราเลยเนี่ยถ้าจิตเราเป็นเทวดาเนี่ยเราจะเห็นคนเดียวเทวดาจะลงมาจากบนฟ้าเลยพาราชรถลงมาเลย เอามาใส่เราไป แม่อาตมาเห็นอย่างนั้น เห็นเธอเห็นเข้ามากัน มาชวนให้ไปแกป่วยจะตาย ไปไปเถอะ อาตมาเด็กๆมันขวบกว่าๆฉันไม่ไปแล้วลูกฉันยังเล็ก เอาไม่ไปงั้นไปนะเขาก็เลยไปกันก่อน เขาก็พาราชรถไปกันเป็นช่องสว่างลงนะเขาเรียกไปสว่างลง นึกเอ้ยเมื่อกี้ไปถ้าก็ดีอยู่ทรมาน ห่วงเรา ห่วงลูกถ้าแกไม่ห่วงลูกคนนั้นไปก็ไปแกก็ไปแล้วตายแล้ว ตอนอายุน้อยอายุประมาณสี่สิบ ก็อยู่มาได้เจ็ดสิบแปด คนขี้คนเยอะมาก็ตอบแทนบุญคุณ พ่อแม่ก็ไม่ต้องห่วงแล้ว ตายก็เข้าฌานได้ ฌานนี้มันจำเป็นต้องมีนะ คนไม่มีฌานก็ตายทรมานนะชักกระแดกกระแดกกระแดกนะ ฌานนี้มันคือดับลมแยกกายแยกจิต จิตที่มันนิ่งเป็นสมาธิมันจะแยก เมื่อเรานั่งเนี่ยพอจิตสงบเราจะรู้แล้วมันแยกจากกายมา กายนั่งอยู่เนี่ยมันจะ ไม่มีเลยกายมันจะหายไปจากใจเราเลย หายไปจากดวงจิตเราเนี่ยกายเราไม่มีนั่งอยู่เลย จะไม่มีความรู้สึกว่ากายอยู่เลยถ้าจิตสงบเป็นสมาธิเป็นฌาน มีแต่ความว่างจิตว่างๆสว่างโล่งอยู่อย่างเดียว ไม่มีกายแต่ยังมีกายอยู่นั่นเขาเรียกอุปจารสมาธิยังมีกายอยู่จิตยังคิดอยู่แต่ไม่คิดเรื่องทำมาหากิน คิดเรื่องกายได้อยู่ ลมหายใจนี่ ละลินละลินลวยลินเหมือนคนจะขาดใจ ลมจะไม่เข้าไม่ออก เดี๋ยวมาดูไม่ตายมั้งวันนี้ เดี๋ยวในกาตายเทศในกาตายอีก <coughs> ก็เดี๋ยวอาจารย์จรัญก็จะมา ต่อจากอาตมาเนี่ยอาตมาก็มาคั่นเวลา ก็ พยายาม อาตมาก็พยายามทำความดี ก็ เพียงก็มันก็อยากพูดอะไรมาก พูดไปกระทบคนอื่นก็ไม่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 พูดดีกว่า <coughs> พูดในเรื่องตัวเองเรื่องเรื่องเรา ธรรมะมันก็มีให้เรา เราก็เอาไปใช้ ก็แล้วแต่เราเลือกเอา ที่เรามาแล้วก็ปล่อยวางอะไรได้ก็ปล่อยไป